ต่อไปนะครับจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมการรวมตัวของพลังสตรีในพื้นที่จังหวัดยะลานะครับในงานมหกรรมเครือข่ายสตรีท้องถิ่นอบจ.ยะลานะครับซึ่งมีการสร้างความเข้มแข็งให้กับเครือข่ายองค์กรสตรีบนความหลากหลายทางวัฒนธรรมขับเคลื่อนงานของภาครัฐพัฒนาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นเองครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานครับ
สตรีถือเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ทั้งการเป็นผู้ดูแลครอบครัว รวมไปถึงบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนสังคม ปัจจุบันเราจะเห็นได้ว่าสตรีเริ่มเข้ามามีบทบาททางสังคมมากขึ้น โดยสตรีจังหวัดยะลาทั้ง แปด อำเภอ มีการรวมกลุ่มเกิดขึ้นมากมาย เพื่อร่วมขับเคลื่อนกิจกรรมด้านการพัฒนาศักยภาพสตรีในชุมชน จากการสร้างอาชีพ โดยเฉพาะอาชีพจากภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่กลุ่มเครือข่ายสตรีของแต่ละพื้นที่ได้นำมาต่อยอดด้านอาชีพ สร้างรายได้ของกลุ่มเครือข่ายสตรีให้สามารถเลี้ยงดูตนเอง และครอบครัวให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี อบจ.ยะลา ตระหนักถึงความสำคัญของบทบาทและการพัฒนาศักยภาพสตรี ได้จัดตั้งศูนย์เครือข่ายองค์กรสตรี องค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาขึ้น ซึ่งมีสมาชิกที่เป็นแกนนำสตรีในพื้นที่ แปด อำเภอ ร่วมขับเคลื่อนงานด้านการพัฒนาในทุกด้าน อาทิ เศรษฐกิจ สังคม การเมือง และวัฒนธรรม และเพื่อเปิดโอกาสในการแสดงพลังของสตรี อบจ.ยะลาจึงได้จัดทำโครงการ มหกรรมเครือข่ายสตรีท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา สร้างความเข้มแข็งเครือข่ายองค์กรสตรีบนความหลากหลายทางวัฒนธรรม ขยายเครือข่ายในการพัฒนาท้องถิ่นและสังคม รวมถึงส่งเสริมการมีส่วนร่วมขับเคลื่อนงานภาครัฐ
ร้อยชิ้นนะคะห้าร้อยชิ้น
กิจกรรมในวันนี้เนี่ยมันจะสะท้อนให้เห็นว่ากลุ่มสตรีของจังหวัดยะลานั้น
ทำเป็นผ้าชุด ชุดทีมของสตรีนะคะ
มีความแข็งแรง
แล้วมีภูเก็ตมีหลายหลายจังหวัดมีแม่ฮ่องสอนมีอะไร
และกลุ่มสตรีของจังหวัดยะลานั้นจะให้การสนับสนุนในภาพรวมของสาธารณะเนี่ย
แล้วก็รายได้จากเครือข่ายก็เยอะนะคะเพราะว่าอย่างน้อยเซ็นยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เราเพิ่มเป็นห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการบริจาคเรื่องของการทำถุงยังชีพในเรื่องของการช่วยเหลืองานว่าในการช่วยเหลือผู้ติดเตียงนะคะตอนนี้เราก็ได้ทำธนาคารข้าวสารร่วมกับ
อยู่ตลอดวันนี้นี่ที่กลุ่มสตรี มาร่วมกันทั้งแปดอำเภอเป็นนิมิตหมายที่ดีว่าความสามัคคีนั้น สะท้อนให้เห็นถึงความร่วมสร้างสรรค์ให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม และก็ส่วนหนึ่งสร้างสรรค์ให้สังคมครอบครัวโดยเฉพาะสตรีหรือแม่เนี่ยนะครับ
สตรีองค์กรสตรีรามานามัยแล้วก็งบที่เราได้จากการขายเหมือนเปอร์เซ็นต์ของอายะเอาไปให้แล้วตอนนี้เรามีต้นทุนในเรื่องของธนาคาร
ได้ ขับเคลื่อนไปอย่างมีความสุข และก็ดูแลครอบครัว ทำให้เกิดความสามัคคีในองค์กรในกลุ่มในจังหวัดได้อย่างดียิ่งขึ้น
กิจกรรมภายในงานจะได้เห็นบทบาทของสตรีในหลากหลายมิติ โดยอบจ.ยะลาสนับสนุนในทุกกิจกรรม พร้อมเปิดพื้นที่ในการสาธิตการประกอบอาชีพ การจำหน่ายอาหาร สินค้า และผลิตภัณฑ์ชุมชน โดยเฉพาะอาชีพจากภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่กลุ่มเครือข่ายสตรีได้พัฒนาและสร้างสรรค์ งานศิลปหัตถกรรม งานผ้าพื้นถิ่น ที่มีลายอัตลักษณ์ประจำท้องถิ่นของจังหวัดยะลา มาต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้แก่ครัวเรือน ตลอดจนเปิดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้การสร้างรายได้อย่างยั่งยืนด้วยสตรีต้นแบบ
กองทุนขึ้นมาจัดเป็นสมาชิกของเราที่อยู่มานะ
กันนะคะก็ถึงปัจจุบันนี้นะคะกลุ่มของเราก็เริ่มได้ดำเนินการ
ทั้งนี้อบจ.ยะลายังได้มอบโล่เชิดชูเกียรติให้แก่ผู้นำสตรีดีเด่นด้านการพัฒนาท้องถิ่นสร้างขวัญกำลังใจและเป็นต้นแบบให้กับกลุ่มสตรีจังหวัดยะลาให้กลุ่มสตรีได้เล็งเห็นถึงพลังของตนเองว่ามีคุณค่าต่อการพัฒนาพื้นที่ชายแดนใต้
ก็ปลื้มใจนะตอนนี้ได้รับรางวัลในการสร้างครอบครัวนะจุดประสงค์ที่เราตั้งใจไว้ในในเรื่องการพัฒนาครอบครัวในขณะนี้ครอบครัวนี้มีความละเอียดละอ่อนและก็สามารถที่ฝ่างไปได้อย่างเช่นความรุนแรงในครอบครัวในขณะนี้ยิ่งเข้ามาในบทบาทสตรีให้มีพลังในการทำงานเกิดมากขึ้นเราก็สร้างเชื่อมโยงกับเราผู้นำศาสนานะเราสร้างศูนย์ให้การปรึกษาและก็ให้เปิดโอกาสให้สตรีให้เข้าไปปรึกษาในเรื่องความรุนแรงในครอบครัวและก็ปัญหาต่างๆของผู้หญิงแล้วก็เรามีการส่งต่อให้กับคณะกรรมการอิสลามและก็ส่งต่อจากสหวิชาชีพของเราทำงานร่วมกันตัวนี้ให้ได้การช่วยคนหนึ่งคนเราก็สามารถได้บุญด้วยตัวนี้เราก็รู้สึกว่าดีใจปลื้มใจมากๆที่อบจ.เปิดโอกาสนะกิจกรรมแบบนี้พอนั่งตอนนี้ดีใจไม่รู้จะบอกยังไงคะลูกฝากให้องค์กรสตรีทุกท่านทุกคนนะคะที่มาฟังเรื่องนี้อยากให้มีพลังส่งต่อให้ลูกหลานแต่ว่าพลังเราเป็นอันยิ่งใหญ่เราสามารถที่ร่วมคิดร่วมแก้และก็สร้างชุมชนให้เข้มแข็งตัวนี้ค่ะ
สารเมล็ดทุกอย่างที่ใครที่ไม่มีข้าวสารที่มีความยากไร้ยากจนนะคะในเรื่องของ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดคาดหวังว่า ในโอกาสต่อๆไปในกิจกรรมอย่างนี้เนี่ยก็จะต้องมี จะต้องบูรณาการกันให้ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเพื่อความสุขของพี่น้องประชาชนในจังหวัดอยู่แล้วจากกลุ่มสตรีนี้เป็นสาระสำคัญและเป็นหลักด้วย
ด้อยโอกาส สามารถที่จะไปขอนะคะที่ สำนักงาน สำนักงานคช ของอำเภอมาดาตั้ง
อบจ.ยะลาให้ความสำคัญต่อบทบาทและการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายสตรีครอบคลุมทั้งจังหวัดยะลานอกจากสตรีจะเป็นกำลังหลักในการดูแลครอบครัวแล้วสตรียังเป็นพลังสำคัญในการสร้างความเข้มแข็งในชุมชนและเป็นกำลังสำคัญในการร่วมขับเคลื่อนพัฒนาสังคมพัฒนาชายแดนใต้อย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคต